สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Tang Khao ผมจะมาพูดถึงตัวร้ายในเรื่องถังซานเนาะ ผมจะพูดถึงตั้งแต่ตัวร้ายของภาค 1 ถึงภาค 5 เลยนะครับ แต่ไม่ได้รวมของ side story หรือว่าพวกภาคแยกแบบภาค 2.5 3.5 4.5 เนาะ จะเป็นภาคหลัก 1 2 3 4 5 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าระวัง spoil นะครับ ถ้าแบบเพื่อนๆบางคนหลงมาดูเนาะ ในวิดีโอนี้จะมีการพูดถึงตัวร้ายทั้งหมด 5 ภาคของนิยายในเรื่องถังซานเลยนะครับ ถังซานภาค 1 ทวีป douluo soul land 1 โต้หลัว Continent ชื่อปิปิตง อายุ 55 สังกัดผู้นำจักรวรรดิวิญญาณยุทธระดับพลังการฝึกฝน 120 บวก หรือว่าเทพขั้นหนึ่งเนาะ ตำแหน่งเทพ เทพรากษสด เป้าหมายคือทำลายจักรวรรดิโตและจักรวรรดิซิงหลัว และหลอมรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งภายใต้จักรวรรดิวิญญาณยุทธเนาะ ถังซาน 2 สำนักถังไร้เทียมทาน soulland 2 unrivaled tang sect ชื่ออูเทียนหลาน อายุ 37 ปี สังกัดผู้นำจักรวรรดิสุริยันจันทรา ระดับพลังการฝึกฝน 92 ตำแหน่งเทพไม่มี วิญญาณยุทธมังกรทำลายสวรรค์ เป็นวิญญาณยุทธกลายพันธุ์ขั้นสูงที่พิเศษมากเลยนะครับ เป็นสายเลือดมังกรโบราณเลยเนาะ เป้าหมายคือ ยึดครองทวีป douluo ทั้งหมด และเปลี่ยนชื่อทวีปเป็นทวีปสุริยันจันทราถังซาน 3 ตำนานราชามังกร soulland 3 Legend of the Dragon King ชื่อจอมจักรพรรดิห้วงลึก อายุ 10,000 ปีบวก สังกัดเจ้าผู้ครองพิภพและผู้นำโลกห้วงลึก ระดับการฝึกฝน 120 บวก ไม่มีตำแหน่งเทพเนาะ เป้าหมายคือกลืนกินดาว douluo และพัฒนาโลกห้วงลึกของตัวเองให้เป็นแดนเทพ ถังซานภาค 4 สุดยอดการต่อสู้ soulland 4 Ultimate Fighting ชื่อราชินีสีแดงเลือด อายุ 10,000 ปีบวก สังกัดเจ้าผู้ครองพิภพและผู้นำแดนเทพสีแดงเลือด ระดับการฝึกฝน 150 บวก เป็นระดับราชันเทพเนาะ ตำแหน่งเทพก็คือเจ้าผู้ครองพิภพหรือว่าเทพปัตตภีนั่นเอง เป้าหมายคือกลืนกินดาวคู่ม้ามังกร วิวัฒนาการตัวเองเป็นแดนเทพ 5 มิติ และกลืนกินจักรวาลทั้งหมด นี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่กองยานของโลก douluo เข้าร่วมต่อสู้ร่วมกับดาวม้ามังกรเนาะ เพราะว่าเพื่อต่อต้านราชินีสีแดงเลือดเนาะ เพราะว่าถ้าหากราชินีสีแดงเลือดกลืนกินดาวคู่ม้ามังกรได้ นางก็จะกลืนกินจักรวาลต่อไปเนาะ ถังซานภาค 5 การเกิดใหม่ของถังซาน soulland 5 Rebirth of ถังซาน ชื่อจักรพรรดิมังกรคิตันอายุ 3,000 ปีบวก สังกัดผู้นำสูงสุดเผ่าภูตและเผ่าอสูร ระดับการฝึกฝน 129 ตำแหน่งเทพไม่มี เป้าหมายค้นหาชีวิตอมตะ สร้างสายเลือดขั้นสูงและสร้างแดนเทพ ในส่วนนี้เพื่อนๆบางคนอาจเห็นต่างว่าจักรพรรดิมังกรคิตันไม่ใช่ตัวร้ายเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าแล้วแต่มุมมองเนาะ ในส่วนตัวของผมผมมองว่าเป็นตัวร้ายนะครับ ถึงเป้าหมายเขาอาจจะ ไม่ชัดเจนขนาดนั้นก็เถอะ แต่ถ้าหากอ่านนิยายในช่วงต้นๆ เราก็จะมองว่าเผ่าภูตและเผ่าอสูรเนี่ยเป็นตัวร้ายอยู่แล้ว แล้วทำไมผู้นำสูงสุดของเผ่าภูตและเผ่าอสูรถึงจะไม่ใช่ตัวร้าย ผมถามหน่อยนะครับใช่ จักรพรรดิมังกรคิตันไปเกิดใหม่เป็นจริงๆใช่ครับแต่จักรพรรดิมังกรคิตันกับจริงๆก็คนละคนกันเพื่อนๆต้องแยกเนาะเวลาผมบอกว่าจักรพรรดิมังกรคิตันเป็นตัวร้ายเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าจริงๆเป็นตัวร้ายนะครับแต่เป้าหมายที่แรกของจริงๆก็ปองร้ายต่อถังซานอยู่แล้วเนาะจริงๆก็บอกอยู่ว่าต้องการจะยึดร่างของถังซานนะครับแต่ก็เห็นความสามารถของถังซานก็เลยอยากติดตามกลับไปที่แดนเทพด้วยเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นต่างเนาะสำหรับผมเผ่าภูตและเผ่าอสูรก็ทำให้มนุษย์เป็นทาสและสิ่งที่ถังซานต้องการจะปลดปล่อยมนุษย์จากการเป็นทาสก็คือทำลายผู้นำหรือว่าขุมกำลังระดับเทพของเผ่าภูตและเผ่าอสูรและหนึ่งในนั้นผู้นำสูงสุดของเผ่าภูตและเผ่าอสูรก็คือจักรพรรดิมังกรคิตันผมก็เลยบอกว่านางเป็นตัวร้ายเนาะอ่ะต่อไปการจัดอันดับพลังเนาะก็ระดับพลังก็จะเรียงลำดับ 1-5 เลยเนาะระดับที่ 1 ก็คือมีพลังลบสูงสุดเลยก็คือราชินีสีแดงเลือดใน soulland ภาค 4สุดยอดการต่อสู้เนาะนางมีระดับการฝึกฝนอยู่ที่ระดับราชันเทพแล้วนะครับ2ก็คือปิ่ปิ่ตงจาก soulland 1ทวีปโต้หลัวของเรานั่นเองซึ่งมีการฝึกฝนอยู่ที่ระดับเทพขั้น1เนาะ3จักรพรรดิมังกรคิตันใน soulland 5มีการฝึกฝนอยู่ที่120เนาะแต่ก็ไม่มีตำแหน่งเทพนะครับ4จอมจักรพรรดิห้วงลึกจาก soulland 3อันนี้ก็มีการฝึกฝนอยู่ที่ระดับ120กว่าๆเนาะแต่ก็ไม่มีตำแหน่งเทพนะครับและ5อูเทียนหลานจาก soulland 2อันนี้ยังไม่บรรลุระดับเทพเลยเนาะอยู่ที่ระดับ92เองนะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับรวมตัวร้ายในเรื่องถังซานเนาะถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดหรือเพื่อนๆเห็นต่างสามารถพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องถังข้าวโดยการสมัครสมาชิกเริ่มต้นเดือนละ35 บาทพร้อมรับสิทธิพิเศษได้รับชมวิดีโอก่อนใครรวมถึงแบกหลังชื่อรูปวงแหวนวิญญาณเวลาคอมเมนต์และมีชื่อขึ้นที่ท้ายเครดิตของทุกวิดีโอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนครับ